ขุดมีมมาจาก Discord ขุดมีมมาจาก Discord แข่งกับกูอยู่ช่วงหนึ่งอะ สุ่มได้อะไรดีๆก็ ทักเฟซมาจังอะขิงอยู่นั่นแหละ แล้วก็แพ้ <laughs> แล้วก็แพ้ไปแล้ว แม่งมาชวนกูเล่นเกมในเดนดาโกนเชี่ยเลยแม่ง
เป็นคนชวนอ่ะ
กูไม่เล่นเพราะมันเลยนะเกมเนี่ยถ้ากูไม่รู้จักมันกูคงไม่เล่นอะเกมเนี่ย
คนแบกเป็น คนแบกขึ้น5-2นะ
มึงแม่งทิ้งทุกคนอะมึงไม่รักทุกคนเลยอะแย่จัง ทุกคนอยากเป็นเพื่อนกับมึงแท้ๆมึงกลับทิ้งเขา ไอ้ควย
ขอบคุณที่เปิดรายการให้ครับพี่พีโอเคเอาละวันนี้ก็มาอยู่ในที่ขุดมีม EP ที่ 10 นะครับ EP พิเศษนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ EP พิเศษเนี่ยผมจะจัดกิจกรรมนะครับนะสำหรับคลิปนี้คลิปเดียวนะครับนะถึงไหนถึงกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมจะจัดในห้องนี้นะครับนะเพราะคลิปปล่อยเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องส่งมีมให้ผมแล้วนะหยุด ส่งมีมในห้องปกตินะครับไม่ต้องส่งมีมให้ผมนะครับ นะครั้งที่แล้วส่งมาหลายคนมากเลยนะครับพิมพ์ประกาศไปว่าแจก Robux นะครับ3โค้ดนะโค้ดละ100 Robux มันก็ไม่ได้เยอะนะครับนะ3โค้ดนะครับ แต่แค่เป็นรางวัลที่ทำให้ผม happy ก็แล้วกันนะ แน่นอนครับคนทักผมมาเยอะเช่นกันนะครับนะไม่ใช่แค่นี้นะครับนะมันเยอะกว่านี้นะครับ คือถ้าผมอ่านไปเนี่ยคนเขาข้างล่างก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับนะแน่นอนครับโอเคไปดูมีมกันเลยนะครับสำหรับ EP พิเศษเนี่ยผมต้องให้คนดูส่งมีมให้ผมนะ โอเคนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะครับอย่างเช่นลาวาบักเนี่ยที่เอาโค้ดมาแจกให้พวกเราได้ทำกิจกรรมกันนะครับนะอย่างแรกเลยเนี่ยผมจะสอนเติมนะครับนะหากใครที่แบบไม่ได้รางวัลแล้วอยากได้ไอ้พวกนี้นะครับนะอย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเข้ามาที่นี่นะครับไอเทมสั่งซื้อสินค้าเนาะนี่นะครับ gift card นี่ตรงนี้นะครับนี่นะครับก็จะมี2ราคาให้ท่านเลือกนะครับนะ นี่ไอ้ที่ผมแจกไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ3รางวัลนะครับนะที่ผมจะแจกในคลิปนี้นะครับนะแล้วก็จะมีอีกนี่นะครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีให้เราเติมนะครับง่ายๆนะครับให้เราไปกดที่คลิกตรงนี้นะครับนะก็จะมีลิงก์ให้เรากรอกที่เรา ได้โค้ดมาแล้วเราก็ต้องไปใส่นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องซื้อก่อนใช่ไหมนี่ก็ซื้อตรงนี้นะครับเราไม่มีเงินสักบาทเราก็ต้องเติมเงินนะครับเติมเงินเนี่ยง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมขึ้นไว้บนคลิปเลยนะครับนะก็จะประมาณนี้เนาะ พอทำอย่างนั้นเสร็จเนี่ยพอทำตามคลิปที่ผมขึ้นเอาไว้ดังกล่าวเสร็จเนี่ยให้ท่านผู้ชมเอาลิงก์มาใส่ในนี้นะครับนะแล้วก็เติมนะครับนะประมาณนั้นแหละนะพอเรามีเงินแล้วเนี่ยนะครับเราก็ซื้อเลยนะครับนะ ซื้อเลยนะครับพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้โค้ดมานะครับแน่นอนครับเอาไปกรอกใส่นี่นะกรอกปุ๊บเราก็จะได้ Robux มานะครับนะโอเคนะครับวิธีเติมก็มีแค่นี้นะครับเข้าสู่คลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ นี่คนละ3มีมนะครับผมบอกว่าคนละ3มีมนะโอเคก็แม่ที่ดุคุณทุกวันทุกวันคุณเดี๋ยวจะหาลูกไม่รักดี ไม่เก็ตอาจารย์หักคะแนนผมผมเลยหักคออาจารย์ The Fuck ไม่ใช่ The Fuck เหรอ อันนี้มันอะไรวะเนี่ยจิ้งจอกเก้าหางเหรอเปล่าทุกคืนก่อนนอนนอนไม่หลับเพราะเล่นโทรศัพท์นอนเล่นโทรศัพท์เพราะนอนไม่หลับ ข่าวตอนยุค 90 AI ผู้จะทำลายล้างโลก AI ทุกวันนี้ <laughs> เซนเซอร์บอกว่าเป็นหมา <laughs> ไอ้โอ้ยทำให้ผมหัวเราะไอ้ มิโดริยะไม่ถูกใจสิ่งนี้แล้วทำไมต้องเป็นมารีด้วย โอ้ยแอตโฟดูไหม
Loving you too much so much.
อะไรวะเนี่ยยืนยันบอทไม่ได้เหรอแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ยืนยันบอทไม่ได้ครับหาไอดีใหม่มา <laughs> ส่งอะไรมาวะเนี่ยพี่รัฐ ลากไปไหนอะแม่ลูกแอบสูบกัญชาในห้องหรือเปล่าลูกเปล่านี่แม่แมวในห้อง The fuck
กอไก่กอไก่
TikTok เหรอ
กอไข่ในกางเกง ใส่กงเตงเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเว้ย ไปอาบน้ำ อะไร ไม่ไป เอาเสียงยิงช่วยเลย
อุ้ย โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยไซแฮนโด
Zahundo.
เอ้ยอะไรคือมุกเล่นเองแล้วขำเองวะมันต้องให้คนอื่นขำสิ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอผู้หญิงเธองานเธอเสร็จยังเอามาลอกหน่อยสิได้สิ ผู้ชายเฮ้ย มึงงานเสร็จยังวะ เรามีงานด้วยเหรอวะไปถึงเรียนก็ถามเพื่อนอย่างนั้นเลยครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับครูไปทำอะไรกู ไปใส่บ้านมั้งครับ <laughs> ที่ผมตลกมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมนึกย้อนไปตอนอดีตก็เถอะคุณดู มันมีจริงนะครูแบบเนี้ย คือแบบรู้ทั้งรู้ว่าจะไปเยี่ยวหรือจะไปขี้อย่างเงี้ยแต่ครูก็ยังถามอ่ะไปทำอะไรเวลาผมออกมาจากห้องกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะว่าเฮ้ยกูไปกินขี้ <laughs> What phone do you use bro นายใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะโอเค
What phone do you use? I used to use this phone, but now it's broken, so I don't have a phone anymore.
เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม เอาละผมจะแกล้งว่าไม่เห็นก็แล้วกัน <sighs> ทำไมต้องส่งอะไรแบบนี้มาให้ดูด้วย
แดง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 โนแดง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 โนแดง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 โนแดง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 
ร้อนๆแบบนี้ไอติมรสชาติหนังหมา มาค่าเป็นเกมที่พึ่งตัวเท่าไข่ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอแหกกฎฟิสิกส์หมาไล่ผีคนสี่เหลี่ยมเงาวงกลมปีศาจหนีแมวแมวไม่กลัวน้ำ แมวธรรมดาแมวซอมบี้ แมวไซบอร์กอุ้ยอันนี้เรื่องนี้ผมทันชอบมากผมชอบมากแต่ลืมไปละชื่อเรื่องอะไรไม่รู้แมวบินได้เป็นแมวที่มีพลังเวทเป็นปีศาจหมาในร่างแมวเป็นแมวผี เป็นครึ่งแมวครึ่งสแตนอ่ะฮะเป็นแมวที่แสนดี เป็นอะไรก็ได้ <laughs> ไม่ใช่แมวอ๋อ อ๋อคอสบิดอ๋อจากเพจคอสบิดนี่เอง เป็นเพลงเลยเหรอ่ะโยไวโมโกโจซาโตรุ ใจสิขาด นายเก่งสูง175เมตรยืนอยู่ห่างจากกระจก2เมตรโอ้กอซิล่า119เมตรใจ สตรีมเมอร์
Вот так-то лучше.
The fuck โหขี้แบบรีเควียมเลยเหรอวะ มังงะอนิเมะ Roblox Adaptation Easy Toxic <laughs> อ๋อมีทุกเกมจริงๆ วิธีเป็นคนดี รักในหลวง อะไรร้านฟาสต์ฟู้ดเหรอ โอ้โห โคตรเก่าเลยตอนนี้ กล้องเหรอ อุ้ยอุ้ย เขาหนีอะไรอะ ฮะ มันอาจจะดูดุร้ายแหละ Facebook โหเคยมีวีรกรรมแบบนี้ด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงผม และไม่ต้องออกตามหาผมเพราะตอนนี้ราชาปีศาจมันตื่นขึ้นมาแล้วโลกกำลังตกอยู่อันตราย มันถึงเวลาแล้วที่ต้องรื้อฟื้นพลังของผู้กล้าที่ในชาติที่แล้วขึ้นมาอีกครั้ง แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมเป็นห่วงแม่มากกว่าเพราะถ้าผมอยู่ที่บ้านราชาปีศาจมันต้องเล่นงานคนที่บ้านผมแน่คนที่บ้านแน่ ผมจะต้องออกมาและไม่ต้องห่วงโลกจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งเชื่อในตัวผม ลองไปย้อนดูใน Facebook ของตัวเองนะว่ามีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ กุหลาบย่อมมีหนามหญิงงามย่อมมีเบิ่มเบิ่มคือลือเนี่ย ซื้อยังลบมาใหม่ปอกหาย เหลี่ยมหาย เริ่มเอาดินสอปากกาจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆวาดรูปเล่น หาย เอาแมว ฮะหมบกินแมงโต
Fönt, menjél föl, menjél föl.
Ha most betöltene a skinem, akkor látnád, hogy ki vagyok.
Oh, Tori, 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 Tori!
โตรี่ <laughs> เฮ้ยนี่มันโกโจ2 Emerald เพื่อแลกเป็น1 Emerald สตง ฮะ เกมมือถือส่วนใหญ่ในปี 2021 กูจะให้ตัวละครในเกมมึงเดินไป เดินตามทางเท่านั้นแล้วมึงก็ทำแค่บังคับให้มันเก็บของที่ตกตามทางเท่านั้น มันง่ายเกินไปเกมมือถือในช่วงปี 2009 ถึง 2017 กูจะให้มึงตีบ้านคนอื่นต่อยกับบอทยิงกับคนอื่นหนีออกจากคุกและตัดเชือกที่เชื่อมกับทอฟฟี่ให้สัตว์ในเกมกินและอื่นๆเคเป็นช่วงที่เกมมันแข็งแกร่งมากเกมมือถือตอนนั้นน่ะแข็งแกร่งสุดๆไปเลย เอา คลิปก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ดูจนจบเลยนะครับนะสำหรับใครที่ชอบตอนไหนครับก็อย่าลืมเม้นบอกไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับขุดมีม
Now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been.